สิ่งต่อมาสำหรับการแปลงหัวฉีดก็คือการเปลี่ยนแผ่นชาร์จนะครับ เนื่องจากแผ่นชาร์จของรถเราเนี่ยมันเก่ามากแล้ว อันนี้คือแผ่นชาร์จเดิมที่มีขั้วประมาณนี้ ผมก็เลยใช้แผ่นชาร์จของดีเว็บร้อยเนี่ย เดี๋ยวนี้มีหาทั่วไป ผมเช็คแล้วเมื่อกี้ เวลาสตาร์ทเครื่องตามคู่มือรถปิดไปประมาณ สามพัน รอบ โวลต์ต้องได้ประมาณ สิบสาม กว่า แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ มันได้แค่ สิบเอ็ด แสดงว่ามันต้องชาร์จไม่เข้าแน่นอน มาดูกันว่าไอ้ตัวเนี้ย พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะเป็นกี่โวลต์ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูว่ามันกี่โวลต์ ก่อนที่จะเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนมาดูกัน อ่าแผ่นชาร์จเดิมอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด พอสตาร์ทแล้ว ปิดไปประมาณสัก สองพัน รอบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่ดู โอเค เปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่มาดูแรงดันกัน เปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่นะครับ ตอนนี้แรงดันชาร์จอยู่ประมาณ สิบสอง ที่รอบเดินเบา นะ ใช้คำว่าที่รอบประมาณ สองพัน รอบ ถ้าขับไปเราขับจริงๆประมาณ ห้าหกพัน รอบ แผ่นชาร์จโอเคครับแบบนี้ เมื่อกี้อ่ะตอนเป็นกล่องเดิมอ่ะไม่เกิน สิบเอ็ดจุดเจ็ด มั้ง แต่เมื่อกี้เริ่มมาเห็น สิบสอง แล้วนะ แสดงว่ามันโอเคแล้ว นี่ใส่ได้พอดีเลยปิดฝาได้ด้วย อ่า ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งแนวทางเท่านั้น เพราะว่าการเพิ่มระบบหัวฉีดเข้าไปอ่ะมันจะมีปั๊มติ๊กเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มแรงจ่ายแล้วก็ลดโหลด เช่นเปลี่ยนหลอดไฟทุกดวงเป็น แอล อี ดี แค่นี้ก็ไหลลื่นแล้วครับ เท่าที่ผม test มาเนี่ย ระบบกินไฟอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง แอมป์ และระบบชาร์จไฟเนี่ยชาร์จเข้าประมาณ สามสี่ แอมป์ สบายสบายครับ เหลือๆ